Berita Muslim Present วันไหนที่ทุกอย่างนั้นแย่ ขอเพียงแค่ทำ5สิ่งนี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ต้องบอกก่อนว่าการรู้สึกท้อแท้หรืออ่อนแอเนี่ยเมื่อตัวเราเจอปัญหาหรือบททดสอบใดๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆที่จะเกิดขึ้นได้ภายใต้ธรรมชาติและอารมณ์ของมนุษย์ที่มีหลากหลายมุมมองหลากหลายความคิด แต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือเมื่อสิ่งเหล่านั้นได้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยคือสิ่งสำคัญว่าเราจะใช้วิธีใด ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับผู้ศรัทธาและมนุษย์ทุกคนนะครับ สัจธรรมย่อมเป็นสัจธรรม อิสลามเป็นทางออกสำหรับทุกคน ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะบอกว่าควรทำอย่างไร เราจะไปดูกันเลยครับ 1. รวบรวมสติและกล่าวขอดุอาพร้อมกับการทำอิบาดะห์ให้อัลลอฮ์ทรงประทานกำหนดการที่ดีที่สุดให้กับเรา ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด คงจะยากที่หยุดความรู้สึกนึกคิดที่ตีวนกันไปในหัว แต่ถ้าเราสามารถนำเสาหลักที่ทำให้เราเนี่ยยึดแน่นไม่ล้มจมดิ่งไปกว่าเดิม สิ่งนั้นก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งและที่หนึ่งในหัวใจ หลังจากนั้นแรงกายแรงใจที่เราเคยหมดไปนะครับ ก็จะได้รับการเยียวยาจากพระองค์ พร้อมกับสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราครับ 2. พยายามทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมหาวิธีการแก้ไข ไม่ว่าจะปัญหาน้อยใหญ่ย่อมมีทางออกอยู่เสมอครับ เช่นกัน เมื่อบททดสอบใดมาถึงเรา ลองค้นหาต้นสายปลายเหตุของปัญหานั้น หรือความทุกข์ต่างๆ แล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาไปตามขั้นตอนที่เหมาะสมตามบริบท ซึ่งปัญหาแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกัน ความสำคัญเนี่ยก็คือทัศนคติของตัวเราเองที่จะต้องนำมาคิด เพื่อทำสิ่งต่างๆ และเชื่อว่าทุกปัญหานั้นเนี่ยจะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนครับ 3. ตะวักกัลมอบหมายต่ออัลเลาะห์ หลังจากการแก้ไขปัญหาหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่ในชีวิตนะครับ อีกสิ่งสำคัญเนี่ยสำหรับผู้ศรัทธาก็คือการพาหัวใจตนเอง ไปวางไว้ในที่ที่ถูกต้อง นั่นคือการตะวักกัลหรือการมอบหมายต่ออัลเลาะห์นั่นเอง เพื่อให้หัวใจของเรานะรู้สึกสงบนิ่ง เข้าใจและรู้ถึงว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยย่อมเป็นพระประสงค์ของอัลเลาะห์ ดังนั้นเนี่ยสำหรับปัญหาหรือบททดสอบใดก็ตาม เมื่อเราได้ตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้ดีที่สุดทั้งในส่วนเจตนาและการลงมือทำแน่นอนว่าหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์จะทรงมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราครับ 4. ทำการขออภัยโทษให้มาก สำรวจตนเองว่าเคยทำความผิดใดไปหรือเปล่า ถึงบททดสอบหรือปัญหาใดๆนะครับ จะเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น 100% เพราะว่าการสะท้อนจากการทำบาปหรือการกระทำที่ฮารอมใดๆ แต่บางครั้งเนี่ยบททดสอบจากอัลลอฮ์ก็คือเครื่องมือเตือนใจของผู้ศรัทธาได้ดีที่สุด เพราะเราก็อาจจะทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดถี่ถ้วน หรือด้วยการประมาทต่างๆ จุดอัลลอฮ์เนี่ยจะต้องส่งสัญญาณบางอย่างเพื่อให้บ่าวของพระองค์เนี่ยได้ฉุกคิดว่าผลของการกระทำอะไรที่ล้ำเส้นความถูกต้องหรือความผิดใดๆไปเนี่ยก็จะนำปัญหาหรือความทุกข์มาสู่ตนเองได้ในท้ายที่สุดครับ 5. ทำความดีในฟัรดูและซุนนะห์ให้มากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าเวลาที่เราพบเจอปัญหาต่างๆที่เข้ามาทดสอบตัวเราเองในหลายๆเวลา ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอ่อนไหวหรือเสียใจ ดังนั้นเนี่ยการทำความดีรูปแบบต่างๆอย่างแข็งขัน ไม่ว่าจะเพื่อปรับปรุงตนเองในเรื่องของฟัรดู หรือการพยายามทำสุนนะของท่านนบี ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่จะสร้างศรัทธาและความใกล้ชิดต่อองค์พระผู้อภิบาลได้มากยิ่งขึ้น และสิ่งนี้เองในท้ายที่สุดเนี่ย มันก็จะมอบความรู้สึกที่ดี และการตอบแทนที่เข้ามาเติมเต็มความสุขความสงบภายในจิตใจ แบบฉบับของผู้ศรัทธาได้อย่างดียิ่งเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 สิ่งเนี่ยที่เวลาเราควรทำเมื่อเวลาเราเจอช่วงเวลาที่แย่ๆ ก็เป็นอย่างที่รู้กันครับว่าทุกๆอย่างในชีวิตเนี่ยล้วนมีต้นสายปลายเหตุที่เราอาจจะเข้าใจได้บ้าง และบางครั้งเองชีวิตก็มีเรื่องราวที่ในระดับสติปัญญาของสิ่งที่ถูกสร้างเนี่ย ก็อาจจะไม่เข้าใจ ซึ่งแน่นอนว่าพระเจ้าเนี่ยรู้ดีที่สุด และเป้าหมายการใช้ชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนอยู่แล้ว ขอเป็นกำลังใจและส่งต่อดุอาให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ หวังว่าทุกคนจะสามารถผ่านพ้นเวลาที่ยากลำบากไปพร้อมๆกันได้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนที่มีประสบการณ์ที่อิสลามเนี่ยได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต และทำให้เราเนี่ยได้เจอกับช่วงเวลาที่ดียิ่งขึ้นเนี่ย ก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ